สวัสดีค่ะสาว วันนี้มีตัวทำความสะอาดหน้าแบบสับ ต่างจากเดิม ล้างหน้ายังไงให้สะอาดแถมลดการเกิดริ้วรอยมาฝากด้วยนะเธอ ทิ้งล้างหน้าแบบเดิมไปเลย ในวันนี้มาดูสิค่ะ Bubble Cleanser โฟมล้างหน้าแบบ สาม step มีที่ไหนกัน ทั้ง Cleanser โฟมและ Shaving Cream นะคะสำหรับผู้ผู้ชายนะคะ ในหนึ่งเดียวจะหาซื้อแยกตัวไปเพื่ออะไรคะ ในเมื่อมีนวัตกรรมใหม่แบบนี้ สาวเกาหลีเขาร้องกรี๊ดโอปป้าเขาร้องสรังเฮขนาดนี้ ง่ายๆ การใช้งานบีบแบบหน้าแห้งๆแบบนี้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม ปั๊ม two in one นะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ทิ้งประมาณห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถูเบาๆละล้างออกคือจบหน้าสะอาดไปเลย ไม่เอียดนะคะ ให้หน้าแห้ง รอยตีนกาไม่ถามอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์ครีมชั้นนำแบบนี้ของเกาหลีนะคะ ใครอยากได้ไปเลยค่ะช็อปที่สนามบินอินชอนนะคะดิวตี้ฟรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าฮ่องกงมาเลหรือไต้หวัน ญี่ปุ่นก็ยังมีนะคะ หรือแม้กระทั่งใครมาเที่ยวโซลแล้วยังหาไม่เจอนี่เลยค่ะ ไปช็อปที่สาขาใหญ่ชามแอนชามไปเลยจ้า ดูสิคะผิวหน้าเนียนสะอาดหมดจดจ้าอืมไม่ใช่มีแค่ผลิตภัณฑ์เดียวนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะ หรือตัวดังอย่างโบท็อกตัวนี้ใจฉันจะมารีวิวนะคะ บาย